เรียนให้ทางพี่น้องประชาชนตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบผมนายอดุลศิริมานะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเทศบาลเมืองมุกดาหารโดยเฉพาะได้รับมอบหมายให้ดูแลในเรื่องของการจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยตลาดอินโดจีนมุกดาหารเพราะฉะนั้นในห้วงที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการก่อสร้างมีสัญญาการก่อสร้างต่างๆเงื่อนไขนะครับคือทางเทศบาลจะต้องส่งมอบพื้นที่ให้กับทางสำนักงานจังหวัดแก้ไขส่งให้กับที่ทำการปกครองจังหวัดมุกดาหารนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะดำเนินการทำความเข้าใจกว่าจะมีการส่งมอบพื้นที่นะครับเพื่อให้เป็นไปตามสัญญาการก่อสร้างต่างๆเพราะฉะนั้นผมจะ พอมีข้อมูลพอสมควรเพราะฉะนั้นเมื่อมีการดำเนินการตามการก่อสร้างตามงวดงานในห้วงที่ผ่านมาแล้วนะครับคาดว่ามันจะแล้วเสร็จตามในงวดสัญญาต่างๆมันก็ไม่แล้วเสร็จเพราะมันมีเหตุปัจจัยมีอะไรต่างๆต่างตามตามที่ได้พอรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันก่อสร้างแล้วถึงไหนขนาดไหนอย่างไร
ครับถึงไหนกันแล้วฮะ
นะเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมก็มีการติดตามข่าวสารอยู่ตลอดโดยเฉพาะที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับมันก็จะเป็นข่าวสารแล้วก็มีการประชุมคณะทำงานอะไรต่างๆผมก็พอพอทราบอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น ขออนุญาตเรียนเลยนะครับว่าการก่อสร้างที่ผ่านมานะครับมีการดำเนินการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นชั้นใต้ดินแล้วก็ลานข้างบนแล้วก็มีการก่อสร้างตรงที่ ตรงส่วนกลางของตลาดอินโดจีนคือศาลาเรารักมุกดาหาร
นี่ครับนะครับที่มองนี่เห็นที่เห็นนี่คือด้านทิศเหนือ
ก็คือตามภาพนี้ ด้านที่เหนือด้านที่เหนือก็จะก่อสร้างมีการทำข้างล่างข้างบนทำศาลาสรุปก็คืองวดงานที่ทำไปนะครับพอได้
นะครับด้านทิศเหนือนะครับ ครับ
ข้อมูลมาว่าเสร็จไปแล้วประมาณ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าเหลืออีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับก็คือน่าจะเหลืออยู่
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่ได้มีข่าวสารจากทางจังหวัดนะครับ
ครับเอาคิดเป็นเงินคิดเป็นตัวเงินเท่าไหร่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับ
ถ้าตีเป็นตัวเงินนะครับงบ
ครับ
งบประมาณนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สักเจ็ดสิบสองล้านบาท
เจ็ดสิบสองล้านบาท
ฮะเจ็ดสิบสองบาท
นะครับงบทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะย้อนเท้าความนิดหนึ่ง
ถามความก็คือประมาณร้อยเดิมๆคือหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านบาท
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนแต่ท้ายสุดคืองบประมาณที่คงเหลือถ้ามีการก่อสร้างเสร็จเนี่ยมันก็ต้องใช้งบประมาณประมาณเจ็ดสิบสองล้านบาทแต่ถ้าตีเป็นงวดงานเท่าที่ผมมีข้อมูลน่าจะประมาณสี่สิบสี่งวดงาน
ครับ เอาขยายความนิดหนึ่งงวดงานคืออะไร
งวดงานคืองานแต่ละงานแต่ละงานแต่ละโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นงานไฟฟ้า งานทำความพร้อมในห้องประชุมก็ดีในระบบการตกก็ดีทางลงระเบียงอะไรต่างๆคืองวดงานต่างๆที่ มีการเบิกจ่ายมีการดำเนินการก็จะทำเป็นงวดงวดงวดนะครับนะก็จะแยกส่วน
อ๋องวดก็คือหมายความว่าเป็น
อย่างเช่นว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยงวดงานระบบไฟฟ้าก็ว่าเป็นเรื่องของการไฟฟ้าเรื่องแสงสว่างไป
ครับ แบ่งเป็นเรื่องๆไป
เรื่อง เป็นเรื่องเรื่องเป็นงวดไปก็คือประมาณสี่สิบสี่งวดงานประมาณนี้นะครับ
ครับ อ๋อครับอืม
เพราะฉะนั้นในสี่สิบสี่งวดงานถ้าหากว่ามีการได้รับงบประมาณมาปุ๊บเนี่ยระยะระยะเวลาการสร้างนะเท่าที่สำรวจเท่าที่สอบถามข้อมูลกับทางสำนักงานจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมันก็คงจะใช้ระยะเวลาอีกก็พอสมควรแต่ถ้าสรุปโดยรวมเนี่ยไม่น่าจะเกินหนึ่งปี
ครับ
ที่ที่เขากำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้คือปรับปรุง ที่ชั้น ล่างหรือชั้นใต้ดินห้องประชุมศาลาเรารักมุกดาหารนี่เราพาไปดู
ครับอันนี้คือชั้นล่างนะครับชั้นล่าง
ชั้นล่างชั้นชั้นล่างก็จะเป็นห้องประชุมห้องน้ำห้องสุขา
นี่นะฮะอันนี้เป็นห้องสุขาหญิง
นี่คือนี่คือความพยายามแล้วก็ทีมงานก็เรียนมีการปรับปรุง
ฝั่งนี้ก็เป็นห้องสุขาชายนะครับ เขาใครทำอะไรอยู่ข้างในฮะ
มีการปรับปรุงห้องน้ำพื้น
อ๋อนี่นี่นั่นคือกำลังทำงานกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ฝ้าระเบียง ใช่คือว่างานณปัจจุบันนี้ยังมีการเข้าทำการอยู่ยังมีการทำงานอยู่
อ๋อนะครับ อ๋อนี่นะฮะคือภาพที่เห็นก็คือเจ้าที่เออนะครับกำลังทำงานกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวตามมาดูได้ตามมาดู
นะฮะ อันนี้ตามไปดูก็ได้ครับนะแต่ค่อนข้างจะมืดนิดหนึ่งนะครับ
มีการก่อสร้างห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
นี่นะฮะ นี่กำลังมีการ ดำเนินการอยู่นะครับ
มีการ
เนี่ย
มีการก่อสร้างลอกผนังเดิมออก
อันนี้เป็น
ลอกผนังเดิมออก
อ๋อนี่คือคือห้องสุขาใช่ไหมฮะ
ห้องสุขาห้องสุขาก็จะแยกเป็นชายหญิง
ห้องสุขา นี่ครับเป็นห้องเขาแยกเป็นชายหญิงนะครับนี่ฮะเจ้าที่กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามมาดูเราตามมาดูจะเป็นห้อง
กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีคนงานเข้ามีนะครับ
จะเป็นห้องโถง ห้องทำอยู่ห้องทำอยู่นะครับ
อ่าผมมามามานี้มามาถ่ายเห็นเลยนะครับ
เป็นการทำห้องสุขา
นี่นะครับ อะไร
ชั้นชั้นใต้ดิน
นี่ครับเป็นห้องสุขาชั้นใต้ดิน
ของห้อง ห้องห้อง
นะครับ
ตรงที่เป็นศาลาเรารักมุกดาหาร
ครับที่บางเพจบางเพจไปลงว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีคนงานเข้ามาอยู่เลยนะไม่จริงนะครับนี้ผมมาให้ถ่ายเห็นเลยนะครับคือก็มีเจ้าที่คนงานก็นะครับมีพนักงานเขาก็มาทำอยู่นะครับอันนี้คือชั้นข้างล่างนะครับ
ก็ทำก็ทำ ส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องประชุมห้องสัมมนา
อย่างเงี้ยอันนี้เขียนว่าไงฮะ อ๋อเขียนว่าห้องประชุม สองฝั่งโขงเทศบาลเมืองมุกดาหารนะนี่ฮะ
นี่ส่วนนี้กำลังทำ
นี่นะครับเขากำลังทำนะครับ
กำลังทำ
นี่ฮะ อันนี้คือเราล้าวนี่คือเขา อ๋อเขาจะทำใหม่ หมายเขาเขาลอกออกใช่ไหมฮะ
ปรับปรุงซ่อมแซมส่วนที่มันเป็นเอ่อที่มันมีรอยร้าวต่างๆ
มีรอยร้าวนะครับ นี่ฮะเป็นไงฮะ นี่ก็ห้องประชุม เขากำลังทำอยู่ห้องประชุมชั้นล่างนะครับ
หรือเป็นห้อง
ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
หรือเป็น
เข้ามาไลฟ์สดงานแข่งเรือ
หรือเป็นเป็นห้องหรือเป็นศูนย์หรือเป็นกองอำนวยการ
ครับ
หากว่าเวลามีการจัดงานแบบนี้มีแข่งเรือก็จะใช้เป็นห้องเป็นที่กองอำนวยการ
ครับ อ๋อเป็นเป็นห้อง กองอำนวยการนะครับ
จุดนี้ก็จะเป็น center ระหว่าง กึ่งกลางของตลาดอินโดจีนนะครับ เป็นกึ่งกลางเป็นจุด
ครับ
check in checkpoint สำหรับนักท่องเที่ยว
อืม
นะครับ นี่ลักษณะนี้ครับเห็นไหม
ครับเนี่ยฮะอันนี้คือ ภาพ
ศาลาเรารักมุกดาหาร
ศาลาเรารักมุกดาหารนี่คือภาพข้างบนนะครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างไปดูข้างล่าง
นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะฮะ
ความยาวของตลาดอินโดจีนทั้งหมดนะครับจากปากห้วยมกจนจรดท้ายสุดที่วัดศรีสุมังก็ประมาณแปดร้อยเมตรตัวเลขกลมๆนะแปดร้อยเมตรความยาว
ครับ เหนือจรดใต้ประมาณแปดร้อยเมตร
ครับ
นะครับ อันนี้คือ ด้าน
ด้านบนด้านบน
ข้างล่างเอาข้างบน
การดำเนินการไป
อันนี้คือข้างบนนะครับ
ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจุดเช็คอินเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างตลาดอินโดจีนโซนเหนือโซนใต้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแปดร้อยเมตรก็คือด้านเหนือก็สี่ร้อยด้านใต้ก็ประมาณสี่ร้อยนะครับก็ประมาณนี้
ครับ
นะ
ไปดูกันนะครับ นี่เขาก็เอาป้ายประกาศมาติดไว้นะครับ เขาบอกว่าเขตพื้นที่ก่อสร้างห้ามเข้าโดยเด็ดขาด หากฝ่าฝืนเกิดอันตรายบริษัทจะไม่รับผิดชอบใดๆทุกกรณีขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ
ก็ยังเป็นพื้นที่ก่อสร้างอยู่
บริษัทอัครกร บริษัทอัครกรดีเวลลอปเมนต์จำกัด นะครับก็คือบริษัทเอกชน นี้ใช่ไหมฮะที่มา
ครับ
มาดำเนินการ
เป็นเป็นผู้รับจ้าง
เป็นผู้รับจ้างเป็นผู้รับจ้างเป็นผู้ได้งาน
ครับอันนี้คือเนื้องานเนื้องานผลงานที่ทำไปแล้วนะครับ
ครับนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือทำแล้วใช่ไหมฮะ
ครับทำแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกหลังคากันสาดบันไดทางลงแล้วก็ระเบียงกันตกนะครับ
อันนี้ครับ ครับ อันนี้คือระเบียงใช่ไหมฮะ
อ่านั่นคืองวดงานที่บอกว่าสี่สี่งวดงาน
ครับ
มันก็จะมีงานระเบียงอ่างานหลังคา งานอ่า
นี่ครับโครงหลังคา
นะครับแล้วก็งานทำแนวกั้นแนวกั้น
ครับ
นะครับเดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง
ครับอันนี้คืออะไรฮะเป็น ตอไม้
อันนี้เดิมเดิมจะเป็นโคนต้นไม้ที่ มีการ
มี
นำออก
อ๋อมีการตัดออกไปแล้วนะครับเหลือแต่ตอ
ตามมาดูข้างล่างครับ นี่คือสิ่งที่จะทำก็คือ
ครับนี่หลังคา
มีข้องงานที่ค้างคือหลังคาเพื่อจะต้องกัน
หลังคานี่มีแต่โครงนะครับ
กันฝนกันพายุกันแรงต่าง
ครับ
นะครับไม่ให้ไหลลงไปที่พื้นลานตลาดอินโดจีนชั้นล่างนะครับนะ
ครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วใช่ไหมฮะบันได
ก็คือเสร็จบางส่วนก็คือเนื้องานที่ทำไปแล้วก็คือใน หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นนะครับ
ตรงนี้ไม่สูงเท่าไหร่นะฮะคนไทยเนี่ยผมว่าข้ามได้แต่ฝรั่ง
ตอนนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ฝรั่งที่ ความสูงเนี่ยอาจจะต้องก้มนะครับ
ประมาณนี้แล้วส่วนที่เหลืองวดงานเสร็จแล้วก็คือเป็นประตู
นะฮะ
เป็นประตูที่ที่ยังยังค้างอยู่ประตูแต่ละร้านประตู
อ๋ออันนี้คือภาพข้างล่างนะครับ
แล้วก็ระเบียงระเบียงกันขโมย
ครับ
ระเบียงกันขโมยจะต้องมีระเบียงจะต้องมีระเบียง
อ๋อนี่คือฝั่งระเบียง นะครับนี่
กันขโมยการขโมยทรัพย์สินต่างๆนะครับ
นี่นะครับ นี่คือฝั่งระเบียงนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดินไปดูตลอดเลยมันก็จะมี
คือตรงนี้นี่เสร็จเลยนะฮะ แต่ว่ายังไม่มีประตู ถูกไหมฮะหัวหน้าอุดล
ถูกต้องครับไม่มีประตูแล้วยังไม่มี
ประตูนะครับคือ
แล้วไม่มีตะแกรงตะแกรงกันตกกันกันขโมย
หมายถึงว่าแต่ละห้องในแต่ละล็อกเนี่ยนะครับต้องมีประตูปิดกั้น
ถูกต้องต้องมีประตูกันการขโมยเวลาเวลาปิดเวลาปิดร้าน
ถูกไหมครับ อืม ครับ
นะก็จะเป็นแบบนี้แหละคืองวดงานที่ทำไปก็คือเหลือแค่
อันที่ทำไปที่บอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือภาพที่เห็นนี่แหละฮะ
ครับที่เห็นเลยครับ
ใช่ไหมฮะนี่ภาพที่เห็นก็คือเนี่ย
ก็ก็ใกล้ความจริงแล้วล่ะใกล้ความจริง
นะครับเขาก็ปูเขาก็ใส่กระเบื้องอะไรนี่ฮะติดไฟ นะครับเหลือแต่ประตูด้านหน้ามีช่วงหนึ่งที่ว่า เออเขาให้พ่อค้าแม่ค้าลงมาข้างล่างเนี่ยก็นี่เหตุผลนี้แหละฮะคือไม่มีประตูเขาไม่ลงมาเขาบอกถ้าของลงมาข้างมาข้างล่างเนี่ย
แล้วระบบระบบไฟก็ยังไม่เรียบร้อย
ขโมย ครับ ถูกขโมยของแน่นอน นะครับเขาก็เลยไม่ลงมา
อ่า
ถูกไหมฮะ
อ่านี่คือลักษณะนี้
นี่นะครับก็จะเห็นโล่งๆอย่างนี้นะฮะ
ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ
ห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
นะครับ ห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ ไปดูกันต่อครับ
นะ
ตรงนี้ก็จะเปิดโล่งอันนี้ที่เปิดโล่งเพราะอะไรฮะ
ช่อง ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเป็นช่องกระจกคือสามารถที่จะมองเห็นวิว
อ๋อตรงนี้นะครับตีที่โล่งๆตรงนี้จะเขาจะติดกระจกนะครับ
ที่กระจกเพื่อมองเห็นวิวทิวทัศน์
ครับ ครับ
ด้านนอกนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำของตลาดอินโดจีนโซนใต้ก็จะเป็นห้องน้ำเพราะฉะนั้นสภาพห้องน้ำนะครับมันก็มันก็ได้ในระดับหนึ่งก็ยังเหลือการบุพื้นบุผนัง
ครับ เป็นไงฮะข้างใน อ๋อ อ๋อยังไม่เรียบร้อยดีนะครับยังไม่เรียบร้อยดี
ครับ
นะครับ ภาพอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับ นะไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวจะมีอยู่สองส่วนนะครับก็มาดูตลาดอินโด ตลาดอินโดจีนเสร็จนะครับข้างล่างจะเป็นตลาดอินโดจีน
มันก็จะเป็น ในระบบ
อันนี้อะไรฮะ
ในระบบป้องกันอัคคีภัย
อ๋อ
ระบบน้ำดับเพลิงก็ยังไม่แล้วเสร็จคือตั้งตู้ไว้แต่ยังไม่มีการต่อเชื่อมในระบบน้ำดับเพลิง
ครับ เป็นชุดดับเพลิง ครับอ๋ออนาคตก็จะเอาสายเขาเรียกว่าสายยางต่อท่อนะครับ
มีการต่อท่อน้ำต่อน้ำมันดับเพลิงแล้วก็มีการระบบสายน้ำไฟงดไฟงดดับเพลิง
เนี่ย ครับ
ครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีบางส่วน
นี่ครับ
เพราะฉะนั้นเนื้องานที่ทำมาได้หกสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ได้
นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือภาพที่เห็น
ก็ถือว่าเกินเกินเกินครึ่งเกินครึ่งเกินครึ่ง
ครับ
นะครับ
ที่เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาเก็บส่วนงานส่วนที่เหลือนี่นะฮะ
ครับ
นี่ฝั่งโน้นจะเข้าไม่ได้เขาเอาอันนี้มากั้นไว้นะครับคือ
เห็นไหมครับส่วนที่เหลือคือแนวกันตกยังเหลือ
ครับอันนี้คือแนวการตก
กับระเบียงแนวกันตก
ครับเดี๋ยวฮะนิดหนึ่ง
และการขโมยการขโมยยังเหลืออยู่
โอ้เนี่ยอีกยาวเหมือนกันฮะเดี๋ยวนิดหนึ่งฮะหัวหน้าดุลทีนี้ภาพที่เห็นข้างหน้าเนี่ย
ก็เป็นโครงการทำเขื่อนกั้น
เป็นไงฮะ เขาเรียกโครงการอะไรครับ
ริมตลิ่งของ โยธาของกรมโยธา
อ๋อเป็นโครงการของโยธา
ของกรมโยธาที่เขาทำแนวเขื่อนกันตลิ่งแม่น้ำไม่ให้ตลิ่งมันเซาะเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเป็นลักษณะ ทางเดินด้วยเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกาย
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเนินดินลานดินก็คงน่าจะมีโครงการที่จะต่อเพิ่มจากการทำเขื่อน ริมตลิ่งไม่ให้ตลิ่งพังก็จะมีการทำโปรเจกต์งานเพิ่มเติมขึ้นมาให้เกิดภูมิทัศน์ความสวยงาม
ครับ อันนี้คือเป็นเป็นงบเป็นงบคนละตัวกันไหมฮะ
คนละส่วนกัน
งบคนละส่วนกันนะครับ
คนละส่วนกับงานปรับปรุงตลาดอินโดจีนคนละส่วนกัน
ครับ งาน ครับงานปรับปรุงนี่ใช้งบอะไรครับงานปรับปรุงอะไรเนี่ยตลาดอินโดจีนเราเนี่ย
คืองบกลุ่มพัฒนา
กลุ่มพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มยุทธศาสตร์
จังหวัดกลุ่มพัฒนานะครับ
ครับ
ซึ่งสามกลุ่มจังหวัดก็คือตัวย่อๆคือกลุ่มสนุก
ครับ กลุ่มสนุกเอ่อ
มุกดาหารสกลนครนครพนมนะที่ได้งบมาในส่วนนี้มา
ครับ ครับอันนั้นคือ
นะฮะ
งบกลุ่มสนุกนะครับที่ปรับปรุงตลาดอินโดจีนชั้นล่างนะครับส่วนที่อยู่ข้างหน้านี่คือใช้งบอะไรฮะงบโยธาไหมงบจังหวัด
ของกรมโยธาธิการและผังเมือง
นี่นะครับ นี่ข้างข้างล่างเนี่ยที่ยื่นออกไปนี่นะครับ
ควบคุมกำกับดูแลโดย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 โยธาจังหวัดเป็นคนดูแล
อันด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือที่ผมสายกล้องมานะครับผมจะสายมาทางด้านทิศใต้นะครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งสวรรณเขตสปปลาว นะครับ
นี่คือส่วนนี้มาดูนะครับ
ไปมาดูกันต่อครับ
มาดูช่องทางลงเห็นไหมครับส่วนนี้ที่เหลือเพราะส่วนนี้มันจะต้องมีหลังคาคลุม
ครับ นี่นะฮะ
นะฮะต้องมีหลังคา
ที่โล่งๆตรงนี้นะครับอนาคตเขาต้องทำหลังคา
หลังคาคลุมเพื่อไม่ให้ฝนตกไม่ให้ฝนตก
นะครับต้องทำทางหลังคาคือตอนนี้ยังไม่ทำนะครับ
นะก็คือส่วนที่เหลือ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับตรงนี้เจ้าที่เขาเอา เอาสิ่งมา เขาเรียกเอาสังกะสีมาปิดกั้นไว้อยู่นะครับไม่ให้คนคนขึ้นคนลงว่าอันตรายเพราะว่าเป็นเขตก่อสร้าง
เพราะเพราะยังเป็นพื้นที่ก่อสร้างอยู่
ยังเป็นพื้นที่ก่อสร้างอยู่นะครับ
ครับ
ยังไม่ อนุญาตให้ใครเข้ามานะครับ
นี่ก็จะเลยเห็นครับคือแนวระเบียงกันตกตลอดแนวเลยชั้นใต้ดินยังยังไม่ได้ทำซักช่องเลยนะครับ
ครับ นี่นะครับ ทุกช่องเลยนะครับ
ทุกช่องเลยเพราะนั้นงวดงานในสี่สี่งวดก็คือมีงานนี้แหละส่วนนี้
ทุกช่อง ทีนี้ ระเบียงนี้คือต้องปิดเลยไหมฮะหรือไง
ตัวนี้ก็จะทำเป็น
ครับ
ลักษณะเป็นกระจก
อ๋อเป็นกระจกนะครับ
เป็นกระจกส่องเพื่อดูวิวทิวทัศน์
นี่นะครับ ไอ้ตรงที่โล่งๆตรงนี้นะฮะอนาคตก็จะทำกระจก
ครับ
นะครับ
ก็จะมองเห็น
และเห็นว่าไปนะฮะ
ฮะ
ติดแอร์ด้วยไหมฮะ
ก็จะมีในระบบนี่แหละคือส่วนงวดงานที่เหลือคือระบบไฟฟ้าระบบระบายอากาศที่มันคงค้างคงเหลืออยู่
ครับ
ครับครับ
ที่เห็นพูดกันว่าต่อไปนี้ตลาดอินโดตลาดอินโดจีนชั้นล่างนี่จะติดแอร์
ครับมันก็คงมีการพัฒนานะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยความสะดวกความสบายและนักเที่ยวมาแล้วก็ประทับใจก็เป็นตลาดเป็นแลนด์มาร์คสำคัญก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
และที่มันก็จะเป็นจะต้องใช้งบประมาณนะครับ
อืมนะเอาดูกันต่อครับเนี่ยนี่หลายคนที่ยังไม่มีโอกาสนะครับ
นี่ฮะ
ที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูนะครับ
คือคือมันเสร็จในระดับหนึ่ง
ครับ
ก็แปลว่าเหลือประตูเปิดปิด
ครับนี่เหลือประตูนะครับนี่นะครับนี่ฮะประตูมากั้น นะครับถ้า
แล้วก็เหลือการทาสี
ทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เขาย้ายลงมาข้างล่าง
แล้วเหลือการทาสีเหลือการทาสีบางส่วน
เนี่ยฮะบางส่วนก็ยังไม่ได้ทาสีนะครับนี่คือเพดานข้างบนนะครับ
อันนี้คือโซนโซนด้านนอกไม่ได้ดูโซนโซนข้างใน
อันด้านนอกอันนี้ที่เห็นนี่ด้านนอกทีนี้จะมาดูด้านในนะครับ อ่านี่ด้านในนะฮะ
ครับนะครับโซนด้านในก็คือยังในในระบบระบบไฟไฟฟ้าส่องสว่างก็ยังไม่เรียบร้อย
เป็นไงฮะด้านใน อ๋อครับ
อย่างที่บอกว่างวดงานบางส่วนก็คือในส่วนของระบบไฟแสงสว่าง
ครับ
ระบบระบายอากาศใช่ไหมมันก็ยังรองบประมาณส่วนที่เหลืออยู่ เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
ครับ ไปไปดูต่อครับนี่นะครับหลายคนสงสัยไปเอ๊ะอยากเห็นหน้าตาตลาดอินโดจีนในช่วงปรับปรุงนี้เป็นยังไงนี่ฮะก็เป็นอย่างนี้แหละครับเป็นภาพที่เห็นนี่นะครับ
ระบบระบายอากาศ
เพราะปกติเขาไม่ให้ประชาชนคนทั่วไปมาลงมาข้างล่างนะครับ
เขามีการปิดระบบ
อันนี้อันนี้คือตัวอะไรฮะ
ระบบพัดลมดูดอากาศ
เป็นพัดลมดูดอากาศนะครับตัวเบลอเลยนะครับ
ดูดอากาศระบายอากาศ ครับนะครับ
ครับ
มันก็ยังเหลือการที่จะต่อเชื่อมไฟระบบไฟฟ้าเข้ามาอย่างว่า
ครับ
อันนี้คือตลอดแนวจะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะตลาดอันนี้คือตลาดอินโดจีนจริงๆนะครับส่วนข้างบนนั้นก็เป็นตลาดเป็นเป็นย่านนะฮะ เป็นย่านตลาดอินโดจีน
ข้างบนคือตามตึกพาณิชย์ต่างๆเขียวเขาเรียกว่าเป็นย่านหรือโซนโซนการค้าตลาดอินโดจีนแต่ความหมายนิยามตลาดอินโดจีนมุกดาหารแปลว่าที่เป็นอยู่ชั้นใต้ดินตามนี้นะครับ
ข้างบนเป็นไง ครับ ตามนี้นะฮะนี่นะฮะนี่คือคำนิยามของคำว่าตลาดอินโดจีนนะครับนี่นะครับ
ตามนี้คือตลาดอินโดจีน มัน มันหมายถึงสิ่งที่ทางที่เราก่อสร้างยื่นมาในแนวของริมตลิ่งแม่น้ำโขง
ตลาดอินโดจีนของแท้ ครับ
ส่วนที่เป็นตึกข้างบนก็จะเป็นผู้ประกอบการก็คือเอกชน
เอกชน
อ่าเป็นผู้ประกอบการเอกชนเพียงแต่ตั้งอยู่ในโซนหรือย่านการค้าของตลาดอินโดจีน
ครับ
นะครับเนี่ยลักษณะนี้ครับ
อืม นี่นะฮะกว้างขวางโอ้ถ้าอนาคตเสร็จเนี่ย
ครับ
จะเป็นจุดที่ น่าเดินพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ตรงนี้ก็มีน้ำโขงเป็นทุนนะครับคือพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวลงมาแล้วก็ จะมองผ่านกระจก ทะลุไปเห็นน้ำโขงเห็น เกาะเห็น สวรรณเขตฝั่งสปป.ลาว
ครับนั่นแหละก็คือ
เห็นเรือดูดทรายครับ
นี่คือพื้นที่ของตลาดอินโดจีนชั้นใต้ดินโซนใต้จากศาลาเรารักมุกดาหารไปจรดสิ้นสุดที่บริเวณตรงด้านหน้าวัดศรีสุมัง
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อเห็นฮะอ่ะเดี๋ยว
ครับ
ยาวเหมือนกันนะครับ
ครับ
อันนี้ด้านทิศใต้นะครับที่ผมถ่ายให้ดูนี้นะครับยาวไปโน้นก็จะเห็นที่เห็น เห็นเรือมีเรือปรินเซสของเทศบาลนะครับที่ไปจอดอยู่หน้าหน้าวัดอะไรเอ่ย
หน้าวัดศรีบุญเรือง
หน้าวัดศรีบุญเรืองนะครับหน้าวัดศรีบุญเรือง
บุญเรือง ต่อไปปุ๊บก็จะเห็นเป็นสถานีตำรวจนะ
อ๋อลงไปโน้นก็จะเป็นสถานี
สถานีสถานี
สถานีเรือมุกดาหารนะครับหรือว่านรขนะครับ
เรือมุกดาหาร ครับครับ
นะครับ แล้วก็ไปฝั่งอำเภอดอนตาลฝั่งโน้นนะครับไปดูอีกไหมฮะยังไง
ก็คงจะพอประมาณนี้คือ
เอาพอประมาณนะครับอยู่ไกลนะครับไกลพอสมควรนะครับคือหน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับครับด้านใต้กับด้านเหนือเนี่ยหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ
ระยะทางก็คงยาวประมาณ ครับ
นะ ก็เท่ากับว่าตลาดอินโดจีนตอนนี้นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็คือทำไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรอเงิน งบประมาณที่จะตกลงมาคือเจ็ดสิบสองล้าน
ครับ
ถูกไหมครับถ้าเงินนับถ้าเงินงบประมาณตกลงมาเมื่อไหร่เนี่ยก็คือดำเนินการต่อทันที
ทันทีครับ
นะครับส่วนที่เห็นเมื่อกี้นี่คือคนงานนี่เขาก็เก็บงาน
ถ้าจะเก็บงานในส่วนที่เขาดำเนินการอยู่ครับ
ที่เขาดำเนินการอยู่ที่งบงวดแรกที่มายี่สิบกว่าล้านใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็เขาก็ตามเก็บอยู่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า
ครับ
งบล็อตสองนะครับงบงวดที่สองเนี่ยคือเจ็ดสิบสองล้านมาเมื่อไหร่ก็ ก็คาดว่าไม่น่าเกินหนึ่งปี
ครับบวกลบไม่น่าเกินหนึ่งปี
บวกลบนะครับไม่น่าเกินหนึ่งปีตลาดอินโดจีนก็จะแล้วเสร็จ
แล้วเสร็จเสร็จแล้วก็มีการย้าย
ครับ
ร้านค้าที่ตั้งอยู่บนถนนนะครับแล้วก็จะเอาลงมาอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นถนนก็จะโล่งและถนนที่ถนนที่เป็นที่ตั้งร้านค้าก็จะมีการปรับปรุงเป็นถนนที่สวยงามระบบไฟส่องสว่างอะไรต่างๆภูมิทัศน์ก็คงจะ
ครับ ที่ครับ
รับกันหมดสอดรับกันหมดกับทางลานข้างบนแล้วก็ภูมิทัศน์โดยรอบของแม่น้ำโขงก็คงจะสวยงามขึ้นและก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญหรือเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของมุกดาหารอีกแห่งหนึ่งครับ
ครับโอ้นี่ครับนะหัวหน้าอดุลนะครับก็จริงๆมีหลายสายนะครับโทรหาผมมาโอ้โหอยากให้ผมตามหาอยากให้ผมหาข้อมูลในเรื่องนี้ให้หน่อยนะครับผมก็มาดูนะครับนึกไม่ถึงว่าจะเจอหัวหน้าอดุลอีกผมเลยนะผมก็เลยสัมภาษณ์เลยนะครับ
ครับครับ
นะครับจริงๆตั้งใจว่า คงจะมาไลฟ์คนเดียว
อ่า
นะครับก็มาเจอหัวหน้าอดุลพอดีหัวหน้าอดุลก็เป็นข้าราชการในสังกัดเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับก็พอมีข้อมูล
ครับก็พอรู้ข้อมูลต่างๆเพราะว่าได้รับมอบหมายให้ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตลาดอินโดจีนมุกดาหารอยู่แล้ว
ครับ ครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารด้วยนะครับอย่างน้อยก็หัวหน้าหัวหน้าอดุลก็มี
ครับครับ
Data มีเขาเรียกมีคลังข้อมูลพอสมควร
ครับครับ
นะครับก็สามารถที่จะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ ได้รับรู้ร่วมกันว่าตอนนี้ตลาดอินโดจีนมุกดาหารนะครับ เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับงบเจ็ดสิบสองล้าน
ครับ
นะครับถ้างบตกลงมาเมื่อไหร่ปุ๊บ นับไปเลยครับไม่เกินหนึ่งปีแล้วเสร็จแน่นอน
ก็ผม จับบวกลบไปกันหนึ่งปีน่าจะแล้วเสร็จ
ครับ
นะก็อดใจรอนิดนึงครับก็ขออนุญาตที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงเพราะฉะนั้นหลายคนก็จะบอกว่ามามุกดาหารแล้วก็เห็นสภาพ
ครับ
เพิงสังกะสีร้านค้าที่ตั้งอยู่บนถนนมันมีเหตุผลความจำเป็นครับคือถ้าหากว่าย้ายออกแล้วหากว่าให้พี่น้องประชาชนพักการค้าการขายหรือให้กลับบ้านไปมันก็ไม่ได้ แล้วบอกว่าเอาลงข้างล่างได้ไหมมันก็ยังไม่ได้เพราะการของการการก่อสร้างการปรับปรุงมันเหลืองวดงานอยู่ตั้งสี่สิบสี่งวดงานปีเป็นเงินก็ประมาณเจ็ดสิบสองล้านบาทถ้าหากว่าร้านค้าต่างๆอพยพลงมาย้ายลงมาปุ๊บมันคงจะเกิดความโกลาหลวุ่นวายทั้งก่อสร้างทั้งขายของอะไรต่างๆความปลอดภัยอะไรต่างๆมันไม่ได้เลยนี่คือเหตุผลความจำเป็นที่ว่ามันยังจะต้องมีการคงร้านค้าไว้อยู่ตรงที่ถนนตรงข้างบนนะครับเพราะนั้นก็ขออนุญาตที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวหรือภาคส่วนหน่วยงานต่างๆขอให้เข้าใจขอให้เข้าใจนะครับทาง จังหวัดมุกดาหารเข้าใจว่าทางท่านว่าการจังหวัดมุกดาหารท่านก็ไม่ได้นิ่งใจท่านพยายามที่จะติดตามดำเนินการนะครับที่จะให้มีงบประมาณลงมาดำเนินการแก้ไขอย่างด่วนที่สุดท่านท่านก็พยายามอยู่เท่าที่ติดตามข่าวสารนะครับทางเทศบาลเมืองมุกดาหารก็ในฐานะเป็นเจ้าของพื้นที่ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะอนุมัติงบประมาณจ่ายงบประมาณใช้งบประมาณใดๆนะครับก็จะขออนุญาตที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเพื่อโปรดทราบครับขอบคุณครับ
ครับครับนั่นคือความจริงเรื่องตลาดอินโดจีนนะครับที่หลายคนสงสัยนะครับถ้าผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดตัวนี้ก็น่าจะเข้าใจ
ครับ
ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าทุกภาคส่วนในจังหวัดมุกดาหารทั้งจังหวัดทั้งเทศบาลเมืองบริษัทเอกชนรวมทั้งพี่น้องประชาชนก็ให้กำลังใจก็ลุ้นกันอยู่ว่า
ครับ
คงจะคาดว่าอนาคตคงจะได้เสร็จ
ครับ
นะครับเพราะตัวนี้ก็ นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับว่าอนาคตตลาดเทศบาลตลาดตลาดอินโดจีนมุกดาหารนี่ได้เสร็จแน่นอน
ครับครับ
นะครับอดใจรอนิดนึงบวกลบไม่เกินหนึ่งปี
ครับครับประมาณครับ
นะครับนั่นก็ทุกท่านก็จะได้เห็นภาพใหม่ๆนะครับซึ่งข้างล่างตัวนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยฮะอนาคตหัวหน้าดุลบอกว่าจะเป็นทางเดินด้วยนะครับนะครับพี่น้องประชาชนที่ จะมาออกกำลังกายในช่วงเช้าคล้ายๆกับจังหวัดนครพนมก็สามารถทำได้ใช่ไหมฮะ
จะเป็นลานอเนกประสงค์สามารถที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับและมีการปรับปรุงให้สวยงามก็ถือว่า
ครับ ครับ
มีความปลอดภัยไม่ต้องห่วงในเรื่องของการจราจรการสัญจรพี่น้อง เดินออกกำลังกายทุกวันนี้ก็มีการออกกำลังกายช่วงเย็นๆเช้า
อ๋อทุกวันนี้นะฮะนี่ฮะนี่คือจุดที่ขาวๆนะก็คือทางเป็นเป็นทางเดินทางเท้านะครับที่ทำด้วยปูนปูนซีเมนต์นะครับหนาพอสมควร
ๆทางเดินทางเท้า มีความยาวก็ประมาณแปดร้อยเมตรก็เหมาะ
นะครับ แปดร้อยเมตรนะครับ
เหมาะในการที่ออกกำลังกาย
นี่นะฮะด้านด้าน ที่ผมสายกล้องไปดูเนี่ยคือด้านทิศเหนือนะครับยาวไปทางโน้นก็เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารสวรรณเขตนะครับจุดนี้จุดที่ขาวๆจุดที่เห็นเรือจอดอยู่นั้นเดิมทีเป็นท่าเรือ ท่าเรือเทศบาลเมืองมุกดาหาร นะครับที่วิ่งจากเทศบาลเมืองมุกดาหารไปฝั่งสวรรณเขตแต่แต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นเรือไม่มีการ วิ่งไปมานะครับไม่ทราบว่าเป็นนโยบายของ ผู้ใหญ่นะครับที่ยังไม่เปิดให้วิ่งใช่ไหมฮะ
คือในส่วนนี้คือเทศบาลเราเป็นด่านเป็นด่านข้ามพรมแดนเป็นแห่งที่สองทางเรามีความพร้อมอยู่แต่เพียงแต่ว่าทางฝั่งสปป.ลาว ถ้าเทียบเรือตรงนั้นไม่มีเห็นว่าเห็นว่ายุบเลิกเลิกไป
อ๋อ ใช่ไหมฮะฝั่งลาวเขาก็ฝั่งสปป.ลาวก็ทำเขื่อนเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ครับ
ครับเพราะว่าต้องทำนะครับเพราะว่าน้ำเซาะนะครับพื้นดินแผ่นดินหายไปกับน้ำทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยก็ต้องทำเขื่อน นะครับ โอเคครับหัวหน้าอดุลนะครับหัวหน้าอดุลศิริมันนะครับฝ่าย เขาเรียกฝ่ายที่ฮะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับผม เนี่ยครับผมยังจำไม่ค่อยได้นะครับนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทีนี้เข้าใจว่าเชื่อว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าตลาดอินโดจีนนะครับที่ ในโซเชียลบางเพจบางเฟซนะครับว่าอย่างโน้นอย่างนี้ความจริงไม่ใช่นะครับแต่ที่ความจริงก็คือหัวหน้ารุนเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับก็คือดำเนินการไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บอกว่ามันหยุดชะงักมันก็มีเหตุมีผลนะครับไม่มีใครทุจริตใครนะครับเรื่องนี้ไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นแต่ว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับซึ่งการถ้าจะถ้าจะอธิบายก็คงจะยาวนะครับเอาเป็นว่าไม่มีใครทุจริตนะครับทุกคนยังทำงาน ร่วมกันนะครับทั้งจังหวัดมุกดาหารเทศบาลเมืองมุกดาหารบริษัทเอกชนนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนก็เอา ก็เรียกว่า ให้กำลังใจมาตลอดนะครับนั่นคือ นะครับภาพที่ท่านเห็นตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบขอบคุณหัวหน้าอดุลด้วยที่มาที่กรุณาให้ข้อมูลนะครับรวมทั้งเจ้าที่ เทศกิจทุกท่านนะครับ ช่วงนี้น่าจะเหนื่อยกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วยกันรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหน้าวัดยอดแก้วศรีวิชัยนะครับวันนี้คงจะเสร็จนะครับ ก็เหนื่อยตามๆกันนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชน ก็เขาไม่มีบุคลากรที่จะมาช่วยรื้อถอนนะครับทีนี้ก็ ภาระต่างๆก็ตกอยู่ที่เจ้าที่เทศกิจของเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับก็ขอบคุณหัวหน้าอดุลแทนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ